จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ โอ ยู อาร์ ได้ให้เบาะแสสถานบริการในพื้นที่สถานีภูธรช้างเผือก ภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พบมีการนำเอาเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เข้ามาทำงานเป็นพนักงานบริการภายในร้าน ซึ่งมีลักษณะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศต่อเด็ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรี ครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมง ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ TICAC ร่วมกับ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ กองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ห้า และสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์กร โอ ยู อาร์ ให้เข้าตรวจสอบและวางแผนจับกุมสถานบริการดังกล่าว ร้านมังกี้ทอย คลับ หรือมังกี้ทีซีเชียงใหม่ บริเวณทางคู่ขนานถนนสายเชียงใหม่ลำปาง ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะเป็นร้านแบบบาร์โฮส มีพนักงานทำงานภายในร้านมากกว่า หนึ่งร้อย คน จึงได้บูรณาการร่วมกันเข้าตรวจสอบที่ร้านมังกี้ทอย คลับ พบพนักงานร้านเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จำนวน สาม ราย และยังพบว่ามีการนำเอาบุคคลต่างด้าวเข้ามาทำงานที่ร้านโดยผิดกฎหมายอีกด้วย จำนวน สิบห้า ราย จึงได้จับกุมเจ้าของร้านและผู้ดูแลร้านจำนวน สาม ราย มนูพุทธิมูล รายงาน
นะครับในการทำงานของผมเองนะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์วันนี้เราปรับรูปแบบใหม่นะครับเราเเราให้ตำรวจชุดสืบสวนทำงานด้วย แล้วเราเอา เอ็น จี โอ มาทำงานด้วย นะครับวันนี้เรากำลังแก้ไขระเบียบใหม่ นะครับกำลังยกร่างแก้ไขระเบียบใหม่ว่าเราจะเอางบประมาณของรัฐให้กับ เอ็น จี โอ ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ เอ็น จี โอ เนี่ย ช่วยเราทำงาน นะครับ นะแทนที่ เอ็น จี โอ จะไปรับการสนับสนุนรับงบประมาณจากรัฐบาลสหรัฐและรัฐบาลต่างประเทศนะครับเราก็แก้ไขระเบียบเพราะอย่าลืมนะครับว่า เอ็น จี โอ เนี่ยนะครับเขาช่วยภาครัฐทำงานได้เยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ภาครัฐก็ต้องปรับวิธีการทำงานใหม่นะครับนะก็ต้องร่วมกันกับ เอ็น จี โอ นะครับนะร่วมกันกับองค์กรอิสระนะครับเพื่อร่วมกันทำงานให้เกิดประสิทธิภาพต่อประชาชนให้มากที่สุด นะครับนะเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปนะครับนะผมก็จะให้ เอ็น จี โอ เนี่ยขับเคลื่อนนะครับแล้วก็แจ้งข้อมูลเบาะแสนะครับนอกจากการรายงานของตำรวจนะครับนะเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนสื่อมวลชนเป็นข้อมูลนะครับวันนี้การทำงานเราร่วมกันทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐรัฐก็คือตำรวจนะทหารเอกชนก็คือ เอ็น จี โอ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนสื่อมวลชนครับสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเรื่องเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั้งโลกเนี่ยเขารับไม่ได้ นะครับนะมันไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยเดียวมันทั้งโลกนะครับวันนี้เรื่องเด็กเนี่ยมันเป็นเทรนด์โลกที่เอ่อ เป็นภาวะความ กังวลเป็นภาวะความห่วงเพราะสถานการณ์การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กความรุนแรงต่อเด็กเนี่ยปัจจุบันมีมากขึ้นนะแล้วอายุของเด็กเนี่ยลดต่ำลงอย่างน่าเป็นห่วง นะครับเพราะฉะนั้นทุกประเทศเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับนะ
ครับอย่างอย่างกรณีบาร์โฮสนะครับอย่างผู้ชายเข้าไปใช้บริการหรือว่ากลุ่มเพศที่สามเข้าไปใช้บริการหรือเป็นผู้หญิงเข้าไปใช้บริการ ทุกคนก็ก็ล้วนแต่ต้องรับผิดเท่ากันใช่ไหมครับ
เท่ากันเท่ากันครับ
มันจะเป็นฐานความผิดอะไรบ้างครับ
ก็ฐานผิดก็เป็นเรื่องการค้ามนุษย์เลยอย่างนี้นะครับนะก็เป็นความผิดที่มีอัตราโทษหนัก นะครับนะก็ก็ก็ไปซื้อบริการกี่ครั้งก็ตามจำนวนกรรม นะซื้อสิบครั้งก็สิบก็สิบกรรมนะครับนะก็เป็นความผิดอัตราโทษหนักนะครับนะครับผม
ครับ